3 2 1ค่ะปล่อยป้ายเลย ถ่ายภาพได้ถ่ายนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดนั่งชมเลเลเครื่องบินกินของร้อยโดยท่านนายกค่ะและท่านประธานในพิธีนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงค่ะขออนุญาต
บรรยากาศนะครับภายในงานนะครับนี่จะมีลูกโป่งด้วยเอาไม่ซิก บรรยากาศภายในงาน ของขายเต็มหมดเลยนะครับตรงนี้นี่เป็นลูกโป่งลอยฟ้าแล้วก็ บูธอาหารนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับไปเดี๋ยว เราเดินไปเดินดูกันนะครับภายในงานกันนะ
พี่น้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
นี่ตรงด้านหลังเวทีนะครับ
รวมทั้งกระตุ้น
เป็นงานกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผม
เศรษฐกิจ กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับก็
ของขายเต็มเลยเยอะแยะมากเลย
ขอขอบคุณ
นะครับให้
โดยเฉพาะวันนี้ท่านผู้
ได้เลือกซื้อนะครับกันนะตรงนี้นะครับ
ที่ปรึกษานะครับก็ได้ให้เกียรติมาด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ
ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง นะครับ ก็ขอ
ทำพิธีเปิดอยู่นะครับ
ผมร่วมกับผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับก็
มา เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาแม่ตู่แล้วก็เราจะเดินไปตรง
ร่วมเปิดงาน
ปลายแหลมกันนะครับไปมิวสิกน้องมิวสิกนำไปที่แม่ตู่เลย
กิจกรรมนั่งชมเลแลเครื่องบินกินของร้อย
ครับน้าออฟนะ
แอดแหลมทรายณ บัดนี้สวัสดีครับ
วิ่งไปครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจัดเตรียมพื้นที่สักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วงเวลาของพิธีเปิดนะคะเราจะมี
เดี๋ยวเราไปชมตรงปลายแหลมกันนะครับเพื่อนๆ อ๋อน้องมิวสิก ไปแล้ว น้องมิวสิกวิ่งไปแล้ว
big surprise ทุกท่านนั่งขยับเขยื้อนเครื่องกายไปไหนนะคะให้อยู่กับที่เลย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวช่วงของพิธีเปิดของเรานะคะแล้วก็ด้านหน้า
น้องมิวสิกพาไปไหนครับ น้องมิวสิกพาหลงแล้วนะครับ น้องมิวสิกพาหลงแล้วนะครับแม่ตู่อยู่ทางนี้ครับ
ถ่ายภาพได้ นะคะจับชัตเตอร์ได้จับเลยค่ะนะคะเพราะว่าความสว่างไสวความสีวิไลนะคะสำหรับการชวนชิมชวนเที่ยวนั่งชมเลแลเครื่องบินกินของร้อย
แม่ตู่อยู่ตรงนี้อยู่ทางนี้ น้องมิวสิกพาไปหลงแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปชมตรงแหลมกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้
การแพร่ระบาดของ
NAMO MUSIC GAME นะครับช่อง
โรคโค วิด
NAMO MUSIC GAME วันนี้เราอยู่ที่ไหน
-19 ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาส่งผลกระทบ
วันนี้อยู่กันที่แหลมทรายนะครับ
ต่อภาวะเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ต
เดี๋ยวพามาเที่ยวนะครับแหลมทรายนะครับบรรยากาศนะครับ
ดังนั้น จึงมีความจำเป็น
นี่เป็นงาน
อย่างยิ่งที่ต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ที่แหลมทรายนะครับ
กระตุ้นกำลัง
ชมเลเลนะครับแล้วก็มีดนตรีด้วยนะครับ
ของภายในจังหวัด และนักท่องเที่ยว
เรามา
ให้กลับมาเหมือนเดิม
พามาชมตรง
และมีความยั่งยืนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก
แพนะครับโอ้สวยงามมากนะครับตรงนี้นะครับ
ให้มีความเข้มแข็ง
โอ้ยาวไปจนถึง
เชื่อมโยงกับการพัฒนาเศรษฐกิจ
ตรงปลายแหลมตรงนู้นเลยนะ
ของประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับเดี๋ยวเราพาไปเดินนะครับ
อำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติพัฒนาตำบล
วันนี้พอดีว่าป้าหนุ่งมาเล่นโอ้มีเครื่องบินด้วยนะครับ
และองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช
วันนี้ป้าหนุ่งมาเล่นดนตรีนะครับก็เลย
2537 มาตรา
พาน้องนโมน้องมิวสิกนะครับแม่ตู่มาเที่ยวกันนะครับ
66 องค์การบริหารส่วนตำบลในหน้าที่
ตรงนี้นะครับ
ในการพัฒนาตำบล
นี่งานจะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับเพื่อนๆอะไรนะ
ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม มาตรา
เครื่องบินมาแล้ว
7 วงเล็บ 7บำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพราษฎรพระราชบัญญัติกำหนดส่ง้เสริมและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
โอ้เครื่องบินมาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล ว ไปแล้วเครื่องบินไปแล้ว
พุทธศักราช
สวยมากเลยนะครับผ
2 โครงการ
สวยไหมเครื่องบินสวยไหม
การส่งเสริมการท่องเที่ยว
สวยโอเค
องค์การบริหารส่วนตำบลเทพสตรีตระหนัก
ครับอ่ะ
เดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นนะครับ
และเล็งเห็นความสำคัญ
ครับนี่ตรงนี้ก็จะมีตรงอุโมงค์ด้วยอุโมงค์ไฟนะครับสวยงามมากนะครับ
ของการฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจกิจกรรม และการท่องเที่ยวจึงจัดโครงการพัฒนา
แหลมทรายจังหวัดภูเก็ตนะครับ
และเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก
นี่ สนุกไหมสนุกไหมวันนี้
กิจกรรมนั่งชมเลแลเครื่องบิน
นี่เป็นอุโมงค์ไฟนะครับเพื่อนๆนี่ตามมาตามไปตามไปตามไป
กินของหรอย at แหลมทรายณ บริเวณท่าเทียบเรือบ้านแหลมทราย
อนาโมน้องไม่ถึงพาเที่ยวครับนี่
ระหว่างวันที่ 3 4 พฤษภาคม
ขนลุกเลย
2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจ
<laughs> บรรยากาศสบายมากเลยนะครับ ตรงนี้เวทีนะครับ
และการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของบ้านแหลมทรายตำบลเทพสตรีให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
มาเดี๋ยวเราเดินพาเดินชมพาเดินเล่นนะครับเพื่อนๆ อาหารต่างๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่งานนะครับ
ทั้งในส่วนของการ มีท่าเทียบเรือ การขอแผนที่ประมงท้องถิ่น
ว้าวนี่บรรยากาศนะครับภายในงานครับพาชมบรรยากาศภายในงานนะครับ
รวมถึงเป็นช่องทางผ่านของเครื่องบิน
ผู้คนเยอะแยะมากเลยนะครับ
ที่วัตจุดเด่นที่เผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยว
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับตรงหน้าเวทีกันนะครับเพื่อนๆนี่พี่บรรจงนะครับ
ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ซึ่งจากการดำเนินงานโครงการในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลเทพสตรีได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเข้าร่วมจำหน่ายอาหาร
นี่ครับตรงบูธเครื่องเสียงนะครับบูธเครื่องเสียงนะครับเพื่อนๆของทีมงาน BJ Sound นะครับ
จำหน่ายสินค้ามากกว่า 50 ร้านค้า วันนี้ได้เวลาอันสมควร แล้วกับผมขอเรียนเชิญ
มาเดี๋ยวเราพาไปชมต่อนะครับ
ท่านประธานได้กล่าวเปิดงานในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นี่มาครับวงนาสิงห์ครับวันนี้เรามาเล่นที่แหลมทรายกันนะครับเพื่อนๆ
ครับท่านที่ปรึกษา ท่าน
ครับผม
รองนายกอบจ
มา ดูตรงเวทีนะครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง
ท่านผู้แทนนายอำเภอ
พิธีเปิดนะครับงานนั่งชมเลนะครับ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนนะครับก็
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพสตรี
ฝากติดตามช่อง
ท่านนายกองค์การ
NAMO MUSIC GAME ด้วยครับจะมี
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
การ์ดเกมนะครับ
ท่านสมาชิกสภาจังหวัด
ต่างๆรีวิวการ์ดเกมด้วยแล้วก็พาเที่ยวด้วยนะครับ จะพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับ
ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับโอเค วันนี้เราพาชมประมาณนี้ก่อนนะ
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
คลิปหน้าเราพาไปเที่ยวไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยชมนะ
พี่น้องประชาชน
bye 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 เพื่อนๆ bye
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
bye bye bye
วันนี้ท่านณรงค์ บุญเซลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านติดราช